ดีทุกคนนะครับ สวัสดีแม่ๆคนรักตรีบ้าน KLT ของเราทุกคนหรือคนที่เห็นคลิปนี้ทุกคนนะครับ วันนี้ตรีมีตัวช่วยดีๆมานำเสนอนะครับ เวลาที่ตรีจะไปไหนนะครับตรีจะต้องมีตัวช่วยที่ดีนั่นก็คือรองพื้นโสมโซลาแม่ๆครับรองพื้นตัวนี้นะครับปกปิดรูขุมขนอำพรางรูขุมขน ติดทนยาวนาน ควบคุมความมันหน้าไม่เยิ้มและที่สำคัญเป็นรองพื้นที่มีกันแดดในตัวสูตรน้ำที่เซ็ตตัวได้เร็วนี่เป็นตัวช่วยของตรีเวลาที่ตรีจะออกจากบ้านไม่ต้องใช้เยอะนะครับทุกคนแค่นี้เลยแล้วก็ลงปกติเหมือนรองพื้นทั่วไป ใช้มือเกี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอะถนัดแปรงใครอยากสวยอยากหล่อนะครับ อยากใช้ของดีๆ ก็ต้องจัดแล้ว ก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องสวยต้องหล่อปะมันปกปิดดีมาก และที่สำคัญมันเบาหน้ามันไม่หนักหน้าเลยจากนั้นก็ลงแป้งเลยครับทุกคน ผมใช้แป้งฝุ่นเพราะว่าเราลงรองพื้นไปแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเอาแป้งที่มันหนาจนเกินไป look everyday เบาๆ ผู้ชายทุกคนก็อยากดูดีสาวๆทุกคนก็อยากดูดี ถ้าอยากดูดีก็อย่าลืมนะครับผมรองพื้นโสมโซลาเป็นรองพื้นที่ปกปิดดีมากๆ จุดด่างดำฝ้ากระนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีกันแดดในตัว SPF 50 PA บวกเกลี่ยแป้งให้เรียบร้อย เราปัดแก้มหน่อยเพื่อให้เขารู้ว่าหน้าเราอ่ะมีเลือดฝาด เอ้ยเลือดฝาดจากนั้นเราก็ปัดคิ้วสำหรับผู้ชายไม่มีอะไรมาก เขาบอกว่าเพราะคิ้วอ่ะคือมงกุฎของหน้า มันก็จริงนะ <laughs> ทาปากนิดนึง อยากจะให้แม่ๆทุกคนนะครับ ลองซื้อมาใช้ดูครับ กับรองพื้นที่ดี ราคาไม่แพงหาซื้อได้ตาม 7-Eleven แล้วก็โลตัสใกล้บ้านนะครับผมกับรองพื้นโสมโซลาแม่ๆครับ ของดีก็ต้องบอกต่ออยากสวยอยากหล่อก็ต้องซื้อมาใช้นะครับรองพื้นโสมโซลา ไปหาซื้อมาใช้กันนะครับ